สวัสดีครับผมทุกท่าน เป็นเวลา 3 ทุ่มครับผม มื้อนี้วันพระใหญ่ครับ ก็เข้าบ่อนนอนครับ นี่แหละครับบ่อนนอนผม บ่อนนอนหลังคาเปิดประทุนครับผม นอนแนมสอดเห็นเดือนเห็นดาวครับ ย้อนว่าฝนตกครับ ฝนตกลมพัดเอาหลังคาผมไปเบิดเลยครับพี่น้อง เลยเปิดประทุนเลยครับ เปิดประทุนไว้นอนเบิ่งเดือนเบิ่งดาวอยู่กลางทุ่งกลางนาครับพี่น้อง เสียงแมงเรไรฮ้องกลางค่ำกลางคืน นี่ครับพี่น้อง แนมทะลุสอดหลังคาไปเลยครับ พู้นพี่น้อง ผมซูมให้เบิ่งเดือนครับผม เต็มดวงงามครับขนาดครับนี่ นี่ครับ ซูมผ่านหลังคาไปเลยพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้อง กลางทุ่งกลางนาครับผม นี่ครับพี่น้อง เกือบเป็นอันมรกตอ้อมเดือนครับ มื้อนี้วันพระใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ สวยงาม นอนชมนอนเบิ่งอยู่นี่ติพี่น้อง เดือนผ่านหลังคามา กินข้าวกินน้ำแล้วก็แต่งที่นอนเข้าบ่อนนอนครับ บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง แค่อยากให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งกระต๊อบฮ้างผมครับ หม่องอยู่หม่องนอนผม ความทุกข์ความยากความลำบากเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็มีความสุขดีครับที่ได้ใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิดเมืองนอนครับผม บ้านก็อยู่กลางทุ่งกลางนานะครับนี่ เสียงแมงเสียงไม้ฮ้องสนั่นหวั่นไหว จักหน่อยก็สิเลื่อนผ่านไปนะครับ เป็นภาพที่สวยงามแฮงพี่น้อง ได้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เบิ่งเอาพี่น้องเงา นี่ครับ เงานี่ หลังคาเปิดประทุนผม นอนเฝ้าเบิ่งอยู่ เขาว่าในอันดวงจันทร์มีกระต่าย เขาว่า ตั้งแต่ผมเกิดมาพุ้นนะครับ เขาเจ้าเว้าสู่ฟัง ผมก็พยายามเบิ่งอยู่ครับ มีบ่ ผมว่า ครับ เงาใบไม้เป็นใบมะขามเด้อพี่น้องเด้อ ต้นมะขามผม มะขามส้มพอได้ขึ้นมากินกับแจ่วครับ หน่วยสุกก็พอได้เก็บไปบ่ายข้าวกินกับข้าวเช้าครับผม มะขาม ใบอ่อนก็พอได้เก็บใส่ต้มกบต้มไก่ครับ ครับผม สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้มีหยังหลายครับ แค่เก็บบรรยากาศ <laughs> กลางทุ่ง ภาพจันทร์เดือนครับ งามๆ มื้อนี้ จันทร์เต็มดวงเนาะพี่น้องเนาะ วันพระใหญ่ครับ งดออกหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ใช้ชีวิตกับครอบครัวครับ พักผ่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมหลังคาเปิดประทุนผมนำนะครับเด้อ บ่มีหยังหลายอีหลีครับพี่น้อง แค่เก็บภาพบรรยากาศที่แบบเห็นฟ้างามที่สุดนะครับ ผมว่า อยู่ไสก็บ่ส่ำอยู่บ้านเจ้าของครับพี่น้อง ถึงสิยากจนลำบาก หาอยู่หากินเช้าแลงก็บ่เป็นหยังครับ ขอให้มีความสุขแบบนี้ก็พอครับ บางเทื่อเงินเฮาเป็นล้านมันก็ซื้อความสุขบ่ได้ทุกอย่างเนาะครับ ความสุขอยู่ที่เฮาค้นพบเด้อพี่น้องเด้อ ความสุขความพึงพอใจของแต่ละคนบ่คือกันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีทุกท่าน ก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีเนาะพี่น้องเนาะครับผม